สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คนที่อยู่ในใจของคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ Knight of Wands นะ มีพลังงานการที่ห่างกันโดยระยะทาง หรือการต่างกันโดยระยะทาง หรือมีคนที่ห่างไกลกัน ในตอนนี้กำลังที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ดูแลใครห่วงใยใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแล support เต็มที่กับคนที่คุณรัก มีพลังงานไพ่ความเก่ง ในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินของคุณ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงและความมั่นใจในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ อุปสรรคขวากหนามมีปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะปลดปล่อยกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว คุณอาจที่เป็นฝ่ายที่ถือธงของคุณก้าวสู่วันใหม่ ก้าวสู่ก้าวใหม่ๆที่ดีขึ้นนะ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานการที่คุณอาจจะอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่า เหมือนมีพลังงานการที่ยังลืมใครไม่ได้ หรือมีพลังงานการที่ยังตัดกับใครสักคนหนึ่งออกในความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่9เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระ ความมีเสน่ห์ความร่าเริงความสดใสการกลับมาเป็นในตัวตนของคุณ ชาวธาตุลมเนี่ยมีพลังงานไพ่9เหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่รักอิสระและกับการที่มั่นใจในตัวคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เด็กถือเหรียญเป็นพลังงานการที่ในทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเป็นก้าวแรกวันใหม่ๆของเราก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ คำมั่นคำสัญญาก็เปลี่ยนได้นะโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามานะหรือการที่กลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วมีพลังงานไพ่3ถ้วยเป็นพลังงานการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3ความรักที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3ก็ได้นะมีพลังงานการที่การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันเหมือนความเอาใจใส่การดูแลเป็นฝ่ายคุณที่ให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทเท่าไหร่แต่ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทหรือมีพลังงานของไพ่6เหรียญเนี่ยมีคนที่เป็นผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนกับชาวธาตุลมนะครับมีพลังงานไพ่เดทจบเลิกราเพราะไม่เป็นไพ่แห่งการพัดพรากความรู้สึกที่จบความทุกข์ความเศร้าความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการที่เราจบสิ้นถึงความทุกข์ความเศร้าหรือเป็นพลังงานการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวังความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความพัดพรากนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords ในวันเวลาที่เราวิ่งตามหาใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกของเราในวันที่เรากลับมานิ่งในวันที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีคนที่ร้อนใจมีคนที่ร้อนรนมีคนที่กลัวเสียคุณไปนะครับมีพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่หายากนะมีพลังงานและอิสระภาพไม่มีใครที่เหมือนคุณมากนักในความมีเสน่ห์หรือการที่ในตัวตนของคุณหรือการที่ในความรู้สึกลึกๆของคุณคุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่เอาใจใส่ในช่วงนี้ของคุณเองมากขึ้นไทม์เวลาคือการที่เวลาที่เราจะใช้วันเวลาที่เป็นของเราให้ดีที่สุดในทุกห้วงวันเวลาในทุกวันเวลาของเรานะครับมีพลังงานไพ่ ใน เฟฮุตนะครับความมั่นคงความมั่งคั่งการครอบครองความโชคดีความเข้มแข็งในปัจจุบันทางด้านการเงินของคุณนะครับ ความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานหรือความสำเร็จทางด้านสังคมนะครับมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานไพ่ในวันที่ห่างกันหรือในวันเวลาที่เขาไม่มีคุณในวันที่คุณสดใสขึ้นในวันที่คุณดูมีเสน่ห์ในตัวคุณเองมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายไม่น่าทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปเลยก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กระวนกระวายใจในวันที่ขาดคุณไปในตอนนี้เหมือนคุณเข้มแข็งขึ้นหรือการที่คุณเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นเป็นฝ่ายคุณไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะในสิ่งที่คุณห่างจากเขามามีคนที่เหมือนจะกลับเข้ามาเดินหน้าทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมามีความอบอุ่นเขาอยากกลับมามีความสุขเขาอยากกลับมามีอนาคตและความหวังร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับการที่ยังมีพลังงานไพ่การที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3หรือเขาไปพบเจอกับใครที่ไม่ได้จริงใจกับเขากินเที่ยวดื่มเล่นก็ได้นะรักสนุกก็ได้นะครับมีพลังงานของขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณก่อนนะครับมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้าคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่หรือเป็นพลังงานไพ่ความขยันความตั้งใจในหน้าที่คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวของคุณสูงนะมีพลังงานไพ่เดทนะมีพลังงานการที่จบกับใครหรือการตัดจบหรือเป็นพลังงานการที่เราอาจจะเป็นความทุกข์ที่ผ่านมาของเราก็ได้นะ Queen of Cup นะครับราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่กับอดีตที่ผ่านมาคุณเคยให้ใจกับคนคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าคุณบอกว่าถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้คุณขอคืนมาในวันที่คุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความอบอุ่นหัวใจของคุณดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่ามีพลังงานไพ่จัสติกนะมีพลังงานไพ่กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือคำมั่นคำสัญญาที่คนคนหนึ่งผิดคำมั่นคำสัญญาที่ไว้กับคุณก็ได้หรือคุณกับเขายังมีคำมั่นคำสัญญาหรือข้อตกลงทางด้านกฎหมายที่ยังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานไพ่ความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจหรือคนอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่อยากจะรู้ถึงความพลัดพรากรู้ถึงความผิดหวังความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจในตัวของเขามีพลังงานไพ่10ไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบหรือมีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาทุ่มเทพิสูจน์ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปหรือมีพลังงานการที่ในช่วงนี้ชาวธาตุลมจะต้องตัดสินใจในทางเลือกของคุณว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาอยู่หรือคุณจะพอแค่นี้ในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่จะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้หรือในวันเวลาที่คุณกับเขาเคยทุ่มเทเคยฝ่าฟันเคยปกป้องซึ่งกันและกันเหมือนเป็นพลังงานการที่คุณกับเขาเคยมีอนาคตหรือการที่ร่วมสร้างร่วมทำร่วมสู้ร่วมฝ่าฟันร่วมแก้ปัญหาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการที่สร้างอนาคตด้วยการ Eight of Wands การเริ่มต้นในตอนนี้เหมือนมีพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนของคนเก่าๆคนเดิมๆเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจที่วันนั้นเขาไม่แคร์คุณไม่สนใจคุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่แคร์ในความรู้สึกของคุณแล้วก็ได้อยากกลับมาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งการเคลียร์ใจการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณหรือการที่มีความลับการปิดบังการซ่อนเร้นความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะมีพลังงานการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนมีพลังงานการที่เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้ เขาคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม ในวันที่ห่างกันไปเนิ่นนานในความรู้สึก The Tower การจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เศร้า ในวันนั้นที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องแตกหักพังไป ในวันเนี้ยเหมือนมีคนที่อยากกลับเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น10เหรียญความเติมเต็ม ความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัว เงินเก็บเงินก้อนอนาคต ความมั่นคงทางด้านการเงินในวันที่เหมือนเป็นพลังงานไพ่6เหรียญการที่ในตอนเนี้ยเหมือนการที่คนคนหนึ่งกลับมาช่วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะการหวนกลับการหวนคืน ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะพยายามทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้โอกาสกับเขาได้ทำในสิ่งที่เขา กลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณนะ มีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดี ในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งดีๆที่คุณมอบให้ ในวันนี้เหมือนเขาเสียสิ่งดีๆที่สุดในชีวิตของเขาไปก็ได้นะ ความคิดถึงความโหยหา เขายังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เหมือนเขายังลืมคุณไม่ได้ เขาคิดถึงคุณมาก ในห้วงลึกในความรู้สึกลึกๆของเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งสดใสร่าเริงมีความสุข แต่ภายในเขารู้สึกถึงความว้าวุ่นความหงุดหงิดความกังวลใจ ในตอนนี้เหมือนเป็นฝ่ายเขาที่ไม่รู้ว่าจะบอกใครให้ได้รับรู้กับความรู้สึกลึกๆของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเหมือนกับการที่เขาทำแต่ก่อนเขาอาจจะไม่ได้ใช้ไม่ได้คิดในตอนนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์กับคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่3เหรียญนะครับ เป็นพลังงานการกลับมาปรับความเข้าใจการพูดการคุยการเคลียร์ใจระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ เขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานไพ่8ดาบนะครับ ความอึดอัดความไม่สบายใจ หรือมีพลังงานการที่การปกปิดในความรู้สึกลึกๆของเขา ในตอนนี้เหมือนคนที่เคยมีอีโก้ปกปิดในความรู้สึกของเขา ไม่อยากที่จะให้คุณรับรู้ในความรู้สึกของเขาก็ได้นะ เหมือนกับความรู้สึกเขาไม่อยากให้ใครเห็นในความอ่อนแอของเขา Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า ในโอกาสที่ให้ไป อีกมือหนึ่งคุณก็ถือดาบหรือการที่เขากลัวคุณไม่ให้อภัยกับเขาในสิ่งที่เขาทำก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Chariot นะ มีพลังงานการเดินทางหรือการทักทาย กลับมาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมั่นใจความมั่นคงเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองคุณอยู่ก็ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายกับสิ่งที่คุณค่าในความรู้สึกที่คุณเคยมอบให้กับเขามีพลังงานไพ่10เหรียญความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว ความเอาใจใส่เขาอยากกลับมาเป็นความมั่นคงพูดคุยถึงเรื่องอนาคตในสิ่งที่คุณกับเขาเคยพูดกันเคยวางแบบแผนกันเคยมีเป้าหมายเดียวกันในตอนนี้เหมือนเขาไปแล้วไม่ได้ดังสิ่งที่เขาหวังดังสิ่งที่เขาตั้งใจไว้เหมือนเขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้สนใจเขาเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่พยายามเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความผิดหวังความเศร้าความเสียใจในวันนั้นที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเป็นยังไงมีพลังงานไพ่10ไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบหรือมีพลังงานการที่ในช่วงนี้เขาอาจจะทำงานเยอะทำงานมากไม่มีเวลาก็ได้นะมีพลังงานไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างหรือการที่เขามีปัญหาทางด้านการเงินไปทุ่มเทกับคนคนหนึ่งเหมือนการที่เขาไปทุ่มเทเท่าไหร่มันเหมือนกับการที่ได้มากับความว่างเปล่าไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณคือคนที่เอาใจใส่เขาคุณคือคนที่ดูแลและห่วงใยเขาดีที่สุดเหมือนคุณทำเพื่อเขาทุกๆอย่างเหมือนการที่คุณกับเขา support ซึ่งกันและกันก็ได้นะหรือการที่คุณอาจจะวางแบบแผนในเรื่องการเงินไว้ให้กับเขาด้วยก็ได้ความจริงความชัดเจนนะมีพลังงานการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาชัดเจนในความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก็ได้สิ่งดีโชคดีอยากมีเป้าหมายความหวังความฝันมีพลังงานการที่เขารอคอยให้คุณเปิดการติดต่อก็ได้หรือคุณกับเขาอาจจะบล็อกกันไปนานหรือในวันเวลาที่ห่างกันไปนานเขาไม่รู้ว่าจะติดต่อหรือทักทายกลับเข้ามาในวิธีไหนก็ได้นะหรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่จะกลับเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขามีพลังงานการวนกลับในวันที่อยู่ด้วยกันในวันนั้นเขาอาจจะไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันที่คุณถอยห่างออกมามีคนที่อธิษฐานขอพรให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขามีสติทุกสิ่งทุกอย่างกำลังที่จะหายไปในความรู้สึกของเขาก็ได้นะในวันที่ไม่เคยเห็นค่าในวันที่ไม่เคยดูแลในวันที่ไม่เคยห่วงใยในวันนี้เป็นคนที่หวงแหนหรือการที่กลับมาห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานการเดินหน้าการทักทายความเสมอต้นความเสมอปลายทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คำพูดใคร ก็พูดได้แต่การกระทำมันเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งความสำเร็จด้วยกันเขาอยากกลับมามีรอยยิ้มกับคุณเขาอยากกลับมามีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ใน8เหรียญ The Hermit ชาวกันลัคนากันนะมีพลังงานของไพ่กาความโดดเดี่ยวความอ้างว้างในวันนี้เขารู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณที่คอยเอาใจใส่คอยเคียงคู่คอยเคียงข้างคอยให้กำลังใจ คอยทำทุกๆอย่างเพื่อคุณนะครับ เพื่อเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก มีคนที่จะกลับเข้ามาเอาใจคุณ หรือการที่มีพลังงานการที่คอยดูแลคอย take care กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญา มีพลังงานของไพ่สองถ้วย มีพลังงานไพ่ความผูกพัน ความผูกมัด มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแห่งการกระทำหรือมีพลังงานการที่มีพรหมลิขิตบุพเพก็ได้นะครับ หรือการที่พรหมลิขิตหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนำพาให้คุณคู่คนที่คุ้นเคย คู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะ คนเก่าๆคนเดิมๆอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้ คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความผูกพันเคยมีคำมั่นคำสัญญา ในการที่เขาจะไม่ทิ้งคุณ หรือการที่เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณมีคนที่เคยสัญญาไว้ มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขกับผลแห่งการกระทำในวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุนขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีพลังงานไพ่3ดาบ มีคนที่อยากพูดคำว่าเสียใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณ มีคนที่อยากกลับมาขอโทษในวันนั้นที่ไม่เคยทำร้ายจิตใจกับคุณไว้ก็ได้นะ หรือการที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคุณ มีพลังงานไพ่9ดาบ เป็นพลังงานไพ่ความเครียดความสับสนความคิดวกวน หรือการที่นอนไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในวันเนี้ยเหมือนเขาได้รับผลแห่งการกระทำได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในความรู้สึกแล้วก็ได้ ในวันที่ห่างกันในออฟครับกัลยาณมิตร หรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี8เหรียญความทุ่มเทการกระทำการพิสูจน์ในตัวของเขาเองโชคชะตาวันเวลา หรือมีพลังงานการที่มีจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน The Hermit ชาวกันลัคนากันมีพลังงานไพ่ The Empress นะครับเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยห่วงใยเขาดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูกห่วงใยกับเขาทุกๆอย่างมีพลังงานไพ่ Knight ถือเหรียญ3ถ้วย King of Swords ราชาถือดาบในตอนนี้มีพลังงานไพ่3ถ้วยเนี่ยคือการที่เขาจะต้องเป็นคนที่เลือกในตอนเนี้ยหรือการที่เขาเลือกเส้นทางเดินผิดไปในวันนั้นในวันเนี้ยเหมือนเขาจะทำเพื่อคุณหรือการที่ไขว่คว้าโอกาสที่คุณจะมอบให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะอยากมีแบบแผนอยากมีเป้าหมายกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จความเสมอต้นหรือการที่เดินหน้าการกลับมาหรือคนที่ห่างกันไปอยากเดินทางกลับมาหาคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่10ดาบมีพลังงานไพ่ The Emperor Eight 2ไม้เท้านะครับมีพลังงานของไพ่5เหรียญมีพลังงานของไพ่ 6ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงคุณอยู่อยากกลับมาเป็นคู่ คนที่เคยเกื้อกูลคนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมันมีพลังงานความผูกพันความผูกมัดที่คุณกับเขายังไม่หลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมร่วมกันหรือมีพลังงานการที่คุณกับเขายังมีสิ่งดีๆหรือการที่ยังมีความรู้สึกที่เข้าใจหรือการรู้ความรู้สึกในห้วงลึกๆที่ยังตัดกันไม่ขาดยังมีคนที่รักคุณอยู่มีคนที่รักคุณมากมีคนที่อยากมาเริ่มต้นกับคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีไพ่ของเดทนะเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวคุณเองนะมีพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนเนี้ยเหมือนคุณปลดปล่อยกับความผิดหวังความเศร้าความเสียใจไปแล้วเรื่องของตัวคุณคุณมีพลังงานไพ่ความเป็นตัวตนของคุณ The Magician เป็นพลังงานการเรียนรู้มีพลังงานการที่มีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่ในตอนนี้มีคนที่กลับมาอยากกลับมาเรียนรู้ก็ได้นะคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถคนเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาหรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่ไปเรียนรู้หรือการหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวคุณเองมีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันหรือในวันที่เคยจบกันไปมีคนที่ยังผูกพันมีคนที่ยังผูกมัดในความรักความสัมพันธ์กันอยู่นะมีพลังงานไพ่ The Empress นะคนที่เคยดูแลคนที่เคยห่วงใยคนที่เคย ทำเพื่อเขาคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมทำกันมาหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์พูดคุยถึงเรื่องอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่ง King of Wands ราชาถือไม้เท้าคนที่มีพลังงานของไพ่ราชาถือไม้เท้าคือการที่คุณตั้งใจหรือการ active ในเรื่องการงานในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะหรือในตอนนี้มีคนคนหนึ่งที่จะพร้อมทุ่มเทพร้อมที่จะห่วงใยพร้อมที่จะทำเพื่อคุณขอโอกาสการเรียนรู้หรือการเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The World เป็นพลังงานไพ่ Major สุดท้ายประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณเรียนรู้กับคนคนหนึ่งคุณอาจจะรู้ถึงนิสัยใจคอการกระทำความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นก็ได้นะ The World เนี่ยเป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์มีพลังงานไพ่ความหึงหวงหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานของการพันธนาการหรือมีคนที่แอบหึงหวงในความรักหรือเป็นคนเป็นฝ่ายเขาที่ยังหวง ความรู้สึกดีๆที่มีคุณอยู่ก็ได้นะเขาขาดคุณไม่ได้อยากกลับมาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่คิงเหรียญมีพลังงานไพ่10เหรียญมีไพ่ของความเป็นครอบเป็นครัวนะมีพลังงานของไพ่ความผูกพันความผูกมัดมีคนที่ยังรักคุณอยู่มีคนที่รักคุณมากมีคนที่อยากกลับมาผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นคนที่คุ้นเคยเป็นคนที่กลับมาเรียนรู้แล้วเริ่มต้นกันใหม่ ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ